ผมอาจจะเดินเร็วนิดนึงเพราะว่า เสียงนกเงือก นกแก๊ก มันจะมีภาวะภาวะหนึ่งที่เราเหมือนว่าเวลาเราเดินเข้าไปในป่าเนาะโดยเฉพาะเวลาที่เราเข้าไปในป่าเงียบๆเนาะเราจะรู้สึกว่า ประสาทสัมผัสของเรามันเปิดกว้างออกเนาะเราได้ยินเสียงในที่ไกลๆจมูกเราได้กลิ่นดอกไม้อ่อนๆอะไรเงี้ยผิวหนังเราเงี้ยเรารู้สึกถึงลมที่มันพัดเบาๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นภาวะที่ที่ที่เราหาได้ยากในเมือง มีครั้งหนึ่งนานแล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นให้สนใจเรื่องเรื่องเสียงด้วยก็คือน่าจะเป็นช่วงมหาลัยไปเที่ยวเนาะไปรับน้องที่อ่าวมะนาวก็ก็เดินเล่นเนาะก็ได้ยินเสียงที่แบบว่าโอ้โหไม่เคยได้ยินมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้ภาวะนั้นมันโอ้มันเจ๋งอะมันเป็น เหมือนคนแรกในโลกได้ยินเสียงนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยเนาะเออเสียงหอยที่มันกำลัง เบาๆอะไรเงี้ยครับเสียงหอยที่กำลังม้วนตัวในคลื่นทะเลอะไรเงี้ยครับ คือคือส่วนตัวเนี่ยบันทึกเสียงธรรมชาติมานานเนาะครับก็ น่าจะร่วมเป็นสิบปีแล้วแต่ว่าจุดที่ทำให้เกิดความอยากทำ เว็บไซต์สื่อเสียงธรรมชาติเนี่ยเพราะว่า ช่วงนั้นเป็นช่วงต้นๆของโควิดเนาะแล้วเราก็แบบว่า ไปไหนไม่ได้ไงคนเคยอยู่ป่าเคยออกไปอุทยานก็ปิดไปไหนก็ไม่ได้ห้ามเดินทางใช่ไหมเราก็ไม่รู้ทำไงก็เอาเอาเสียงเหล่านี้มาฟังเปิดในห้องอะไรเงี้ยครับแบบว่าทดแทนเนาะภาวะขาดธรรมชาติอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็คิดขึ้นมาเออคนอื่นเนี่ยก็คงมีภาวะเดียวกันเนาะเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยเราต้องอยู่ในห้องอยู่ในที่ปิดตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเอาเอาอันนี้มาทำเผื่อว่าใครเครียดมั่งโอ้อยู่แต่ในห้องไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยได้ฟังแล้วอาจจะช่วยดีขึ้น เพราะจังเลยเสียงลม แล้วก็มีดนตรีประกอบ ตึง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  เมืองไทยนะครับโดยเฉพาะอ่าวอ่าวไทยตอนบนอ่าวตะกอเนี่ยมันเป็นที่ที่เจอวาฬบรูด้าได้สม่ำเสมอเจอได้บ่อยอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยแบบว่าเกิดทัวร์ท่องเที่ยวดูวาฬคนมาดูวาฬกันเยอะสารคดีมาถ่ายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าก็เท่าที่รู้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครได้บันทึกเสียงวาฬในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะวาฬบรูด้าซึ่งก็ก็เลยแบบว่าโอ้ยคิดมานานแล้วว่าอยากจะลองมาอัดเสียงวาฬดูสักครั้งหนึ่ง โอ้วานนี้ยังไม่เคยได้เลยครับ
เหรอ
ครับ
<laughs>
มันโอ้จังหวะมันไม่ได้เลย
อ่า
ต้นจาก
มันไม่มีลูกปลา ถ้ามันไม่มียังไม่เจอก้อนก้อนปลานะถ้าเจอก้อนพวกปลากระตักเนี่ยมันก็จะมีวาน
ดีน้ำนิ่งมากเลยน้ำสวยมากเลย ดีทุกอย่าง
แต่ว่า
ขาดอย่างเดียว วาเอ้ยโลมาครับโลมาโลมาครับ
ทำด้วยเหรอ
เอ่อสิบเอ่อ นั่นแหละครับขึ้นข้างหน้า สิบสองเลยครับสิบเอ็ดประมาณสิบเอ็ด ช่วยกันมองนะครับ โอ้ยรีบเป็นสัตว์ ใจเย็นนะใจเย็นนะโอพจน์
อ๋อย้อนฟังเสียงเลย
ครับอ๋อข้างหน้านี่เองว่ะเนี่ยครับมัน แต่บางทีเขา
เสียงมันก็มาเล่นที่เรือตอนนี้มันสงสัยอยู่
เออ บางทีก็จะเข้ามาเล่นเรือเนาะ
อืม
ข้างหน้าใช่ไหมฮะโอ้นั่นไงนั่นไงโอ้อิราวดีครับฝูงอิราวดี
ฝูงโลมา
ไม่ไม่ไม่ ข้างหน้า เปิดให้หน่อย
เสียงเสียงเรือ
ใช่
อืม ไกลมากเลยนะหาเรือยังไม่เจอเลย หายไปแล้ว เราก็ไปตามหาเสียงเนาะที่แบบว่าเออเราคิดว่ามันอาจจะหายไปทั้งเขาใหญ่เสียงชะนีเสียงบรูด้าในอ่าวไทยตอนบนนะแล้วก็ รวมถึงเสียงของธรรมชาติที่อยู่ในเมืองอย่างที่สวนลุมอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออบาง คือเสียงมันก็ยังมีอยู่เนาะแต่ว่าตลอดที่เราเจอทั้งสามที่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีมันมีเสียงรบกวนเนาะจากการกระทำของมนุษย์นี่แหละของพวกเราทั้งหลายเนี่ยเยอะนะครับไปเขาใหญ่ก็ได้ยินเสียงเครื่องบินอ่าวไทยก็ได้ยินเสียงเรือดังตลอดเลยแม้กระทั่งมาที่สวนลุมเนี้ยนะครับที่เป็น สวนสาธารณะกลางเมืองเนาะพื้นที่สีเขียวเนาะเราก็ยังได้ได้ยินเสียงของถนนที่อยู่ไกลมากแล้วก็ยังดังเข้ามาถึงใจกลางสวนเนี่ย เราก็รู้สึกว่าบางทีเราก็ คือทำให้เราคิดเนาะว่า บางทีมันอาจจะไม่ได้เสียงเหล่านั้นอาจจะไม่ได้หายไปก็ได้แต่มันอาจจะ บางครั้งเสียงเนี่ยมันอาจจะเบาลงนะเพราะว่าเราสร้างเสียงอื่นเนี่ยไปกลบหรือว่าไปดังกลบเสียงเหล่านั้นก็ได้ครับ พอเราเราได้ยินเนาะเรารับรู้ว่าการมีอยู่ของเสียงเหล่านั้นแล้วเนี่ยคือผมผมก็จะไปบอกให้ทุกคนเนี่ยทำใช้ชีวิตไปให้เสียงเบาลงก็ไม่ได้เนาะแต่ผมเชื่อว่าเวลาที่เราได้ยินเนี่ยเราก็จะค่อยๆเงียบเองเนาะเราก็ เราก็จะเอ่อเลือกใช้เลือกใช้ทรัพยากรให้น้อยลงเนาะแล้วก็ควบคุมการใช้เสียงของเราจำกัดการใช้เสียงของเราเนาะเพราะว่าเสียงมันเป็นสิ่งที่ ปิดกั้นยากนะครับกำแพงก็ขวางเสียงไม่ได้กำแพงกั้นคนได้แต่ขวางเสียงไม่ได้ นะฮะดังนั้นเวลาที่เราสร้างเสียงขึ้นมาทีหนึ่งเนี่ยมันเราเวลาที่เรารู้จักฟังเนี่ยเราจะตระหนักว่าเสียงของเราเนี่ยมันจะไปไกลถึงชีวิตอื่นๆรวมถึงคนอื่นๆด้วยนะครับ ก็ถ้าง่ายๆก็อาจจะแค่แบบว่าใช้ชีวิตให้เบาลงเนาะเลือกใช้ใครที่แบบว่ามีรถยนต์ก็เลือกรถยนต์ที่ถ้า เสียงเบาได้ก็ดีเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เสียงเบามากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าอยู่บ้านฟังเพลงเนาะแล้วก็ฟังเพลง ให้มันเหมาะสมอะไรเงี้ยครับผม ไม่ต้องแบ่งเพื่อนบ้านหรือว่าชีวิตเพื่อนบ้านก็ได้ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราได้ยินเสียงต่างๆเนี่ยเวลาที่เราไปในบ้านเขาเนาะเหมือนที่เราไปเขาใหญ่มาเนี่ยถ้าเราถ้าเราได้ยินเสียงของชีวิตต่างๆได้ยินเสียงชะนีได้ยินเสียงนกเราก็จะเลือกที่จะไม่เปิด เพลงดังๆเนาะบางคนแบบว่ามี เอาเมืองติดไปในป่าด้วยอะไรนะไปถึงในป่าก็ยังเปิดเพลงในเมืองเหมือนที่เราอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยอยากจะชวนคนมารู้จักที่จะฟังเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องเอาเมืองจากในป่าติดไปแต่ว่าเราไปบ้านของสิ่งมีชีวิตในป่าเราเลือกที่จะฟังดนตรีของในธรรมชาติดีกว่า